ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเลดไมแล้วนะครับ วันนี้ลงสองคลิปนะอ๋อมีคนขอมานะครับว่า ดาบนะครับ มีน้องๆคนนึงนะครับ แบบว่าถามหาดาบ เนี่ยดาบวันนี้นะทุกคนหาจากไหนนะครับ ผมแนะนำนะฮะ quest แรกนะครับ ให้เราแบบยังไงอะ quest แรกที่เราจะได้ดาบนะครับ คือเราต้องฆ่า Thunderbird นะทุกคน คือผมทำไปแล้วมันไม่มีแล้วนะฮะ มันคือการฆ่า Thunderbird นะครับ อย่างที่สองก็คือเราต้องลงถ้ำนี้นะครับ ถ้ำพิษถ้ำที่ยากที่สุดนะครับ ของเกาะ ARK นะ ตรงถ้ำตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรเห็นไหมลูกศรที่ผมอยู่นะครับ ตรงป่า redwood เลยทีเดียวเชียว ตรงน้ำตกตรงเนี้ย น้ำตกเปล่าวะ ไม่ใช่ เป็นแอ่งนะครับ เป็นแอ่งตรงนี้เลยนะฮะ โอเค แล้ว คือถ้ำนี้นะฮะ มันต้องมีเอ่อหน้ากากกันแก๊สพิษนะครับผมก็กันแก๊สพิษครับในตอนเลเวล ประมาณเท่าไหร่วะ นี่ตีนกบ นี่นะฮะ หน้ากากกันแก๊สพิษเราต้องครับตอนเลเวลแปดสิบห้านะฮะท่านผู้ชม เราปิด God Mode ก่อนนะฮะ โอเค เราครับในตอนเลเวลแปดสิบห้านะฮะ ของ run หมดแล้วนะครับผม แปดสิบห้า นี่นะฮะ หน้ากากกันแก๊สพิษของเรา โอเค ถ้าเราต้องการหน้ากากกันแก๊สพิษเราต้อง craft อันนี้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ โอเค ถ้าอีกอย่างนะหน้ากากกันแก๊สพิษหาได้จากไหนนะครับ หาได้จาก ถ้ำ เอ่อ ถ้ำอะไรวะ ถ้ำเยตินะฮะ เป็นถ้ำที่ยากที่สองนะฮะสำหรับเกาะ ARK นะ นี่ แล้วก็ใส่หน้ากากเข้าไปปึ๊บเลยนะฮะ โอ้ยอย่าเพิ่งทักมานะฮะ เพื่อนชวนเล่น พับจี นะครับผม โอเค นี่นะฮะ แล้วก็เข้ามาในถ้ำปุ๊บ แล้วก็โดดลงมานะครับ โอเค นี่นะฮะ เราก็จะเจอไอ้พวกแมลงแมงมุมนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลย ดูเลเวลนะฮะท่านผู้ชม เราโดนกัดทีนึงนะฮะ ถ้าเวลยังไม่สูงพออย่าเพิ่งลงนะครับผม โดนกัดทีนึงคือแบบ หลับได้เลยนะฮะ ดูเลเวลดิฮะ คืออันตอนนี้หมาหมาหมาผมมันมันแรงนะฮะผม มัน damage มันแรงอะท่านผู้ชมนะ ระวังกันด้วยนะครับ มันอยู่ไหนวะ เสียงมันไต่อยู่เนี่ย ช่างมัน นะฮะผม เราต้องเอาหมาลงนะ ผมแนะนำเป็นหมานะครับ เลเวลร้อยถึงสองร้อยนะท่านผู้ชม ร้อยขึ้นนะฮะ ถ้าไม่ร้อยขึ้นนี่หมาคุณอาจจะสลบได้นะครับ หมาอาจตายได้นะท่านผู้ชม โอเค ถ้าเราอยากได้หมาในประเทศเราต้องไปฆ่าไอ้ยูถ้ำเยติแล้วเราก็เอามาชุบชีวิตนะฮะ เดี๋ยวผมลดเสียงแป๊บนึง โอเคนะฮะ เราไม่ต้องตรงไปนะครับ ผมรู้วิธีไปทางอื่นแล้วตรงนี้ monster จะเยอะกว่าเดิมนะฮะ เราออกออก ออกด้านซ้ายมือนะครับที่ท่านผู้ชม นี่นะฮะ เราก็ต้องไปด้านซ้ายมือนะ โอเค ไปเรื่อยๆเลย คือถ้ำนี้มันง่ายนะครับสำหรับคนที่มีหมาโหดเหมือนผมนะท่านผู้ชม หมาผมเลเวล สองพัน นะครับ สองพันแปดสิบ นะ damage อยู่ที่ หกหมื่น กว่าๆนะฮะ โอเค เราก็ต้องไปตรงไปข้างหน้าเลยนะฮะ ตรงไปปุ๊บเราก็จะเจอ monster พวกเนี้ย ทุกคนดูแมงป่องนะฮะ แมงป่องเวลห้าร้อยยี่สิบอ่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่ามันโหดวะล่ะ แล้วก็ตรงมานะครับ ตรงมาแล้วปุ๊บเราจะเจอรังไข่นะท่านผู้ชม นี่นะฮะ เราก็จะเจอรังไข่นะฮะ โอเค แล้วก็วิ่งตรงไปเลย เอ่อ ไม่ต้องไม่ต้องตรงไปตรงนี้นะครับ ถ้าตรงถ้าตรงไปตรงนี้มันจะเป็นทางออกนะ เราก็ต้องขึ้นไปตรงนี้นะครับ มันจะเจอ artifact นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลับผมจะไปทางนี้ให้ดูนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค กัดไปเลย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ลงสองคลิปเนาะ โอเค นี่นะฮะ เราก็จะเจอ artifact นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ของจริงนะครับ แต่ไอ้ที่อยู่ด้านนู้นที่คนเข้ามาแล้วเจอที่เป็นสีฟ้าๆคือไม่ใช่นะครับ ผมลงไปดูนะครับ นี่นะ ถ้าคุณผู้ชมงงไหม ถ้างงก็รีกลับไปดูได้นะครับ ตอนผมเข้ามานะด้านซ้ายมือเลยทีเดียวเชียว โอเค ผมจะไปทางนี้นะครับ นี่ดูดิ มีแต่เวลสูงๆอะ เวลแบบสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นเลยอะสามร้อยก็มีนะฮะสามร้อยแปดสิบ คือสามร้อยขึ้นนะครับสำหรับถ้ำนี้นะท่านผู้ชม ต้องเอาหมาโหดเข้ามานะ คือหมาผมมันกัดทีเดียวตายทุกตัวอยู่แล้วไง มันโหดอยู่แล้วนะครับ หมา dungeon นะ โอเค นี่นะครับ เราเราเข้ามาตรงนี้เราอย่าเพิ่งดีใจนะครับ มันไม่ใช่นะ อย่าลงไปด้วยนะครับ คือมันมี monster เยอะมากนะบนดูดิ โอ้โห โคตรจะเยอะเลยทีเดียว อะไรแดงๆวะนะ ไข่เหรอ ไข่อีแมงป่องนะฮะ ดูนะครับ โคตรเยอะนะท่านผู้ชม ทุกท่านผู้ชมอย่าลงมานะ ท่านผู้ชมเจอนะฮะ อย่าลงมานะฮะ มัน มันไม่ใช่ของจริงนะเนี่ย เห็นปะมันเป็นบูปินนะท่านผู้ชม โอ้ยโดน โดน โดนต่อย โดนต่อย หมาช่วยชีวิตไว้นะฮะ ตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ มันคือบูปินนะท่านผู้ชม มันสีแดงข้างในนะครับ ไม่ค่อยใช่ artifact ของจริงนะท่านผู้ชม โอเค นะฮะ นี่ตรงออกก็ออกทางเดิมเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยทางเดิมที่เรามาไปตรงนี้นะ แต่มันจะง่ายกว่านะครับ ตรงนั้น monster มันเยอะ โอเค ผมแนะนำให้ไปทางซ้ายนะท่านผู้ชม ใครดูไม่ทันก็รีรีกลับไปดูนะครับ ใครที่มีหมาโหดๆแล้วนะครับ สามารถเอาหมาเข้าได้ตัวเดียวนะครับ raptor ไม่สามารถเอาเข้าได้นะ โอเค แรป raptor นะครับ ไม่สามารถเอาเข้าได้ เพราะว่ามันถ้ำมันเล็กนะฮะ มันเข้าไปมันไม่น่าได้อะผมคิดว่าเราเอาหมาดีกว่านะฮะ โอเค แล้วก็ไปที่เสาแดงเลย แล้วก็เปลี่ยนหมวกนะครับ ไปที่เสาแดงเลย โอเค กิฟฟินสีสวยว่ะ ผมชอบสีเนี้ย ผมผสมสามสีนะ ถ้าใครดูคลิปที่แล้ว โอเค ผมเอาสีแดงใส่ห้าอันนะครับ ตอนแรกก็เป็นสีแดงอยู่นะครับ แล้วก็เอาสีส้ม ไม่ใช่สี เออ สีส้มใส่สองนะครับ แล้วก็เอาสีชมพูใส่หนึ่งนะ มันก็จะได้เป็นสีแสดออกมาแบบนี้นะครับ ผมว่าสวยนะจริงๆโอเค นะฮะ แล้วก็ต้องมาเสาแดงเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าไม่ ถ้า ถ้ามันไม่ drop ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะลงเป็น เออ มัน มันจะ drop เป็น blueprint นะครับสำหรับดาบนะครับ เนี่ยดาบอันนี้มันจะ drop เป็น blueprint นะฮะ โอเค มันจะไม่ได้ drop เป็นแบบ ยังไงอ่ะมันจะไม่ drop เป็นดาบเลยนะครับมันจะ drop เป็น blueprint ให้เรามา craft เอานะครับผม เราก็มีสิทธิ์ได้อ่ายาคูณสิบสามอันแล้วก็สิบ amber นะครับอันนี้คือไม่ได้นะครับเราต้องลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมผมไม่อยากลงหลายครั้งนะครับ นี่คือผมได้อ่า protein dust มาประมาณอีกยี่สิบห้าอันนะครับท่านผู้ชมโอเค คือทำนี้ฟาร์ม protein dust ง่ายมากนะครับไม่ต้องเสีย amber นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคผมมาสอนแค่นี้แหละนะฮะเอาไปเอาไปเล่นดูได้นะครับสำหรับถ้ำพิษนะแต่เราต้องลงถ้ำเยติก่อนนะครับเราต้องผ่านถ้ำเยติก่อนนะ ใครอยากรู้นะครับว่าถ้ำเยติลงยังไงผ่านยังไงนะครับไปดูผมฟาร์มคอมพาโบไว้นะครับผมผมก็ลงแบบนั้นแหละนะครับสำหรับถ้ำเยตินะผมฟาร์มคอมพาโบนะครับโอเคผมไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ